เมืองหรือการพัฒนาประเทศเนี่ย ถ้าเราไม่ทำตอนนี้ที่จะเปลี่ยนรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยผมคิดว่าเราจะติดกับดักแล้วก็อยู่ในภาวะแบบนี้ไปอีกนานนะครับเพราะอะไรเพราะว่า จากการเข้าไปทำวิจัยร่วมกับการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับคนจนเนี่ยนะครับผมเห็นว่ารัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยนะสร้างเงื่อนไขสำคัญใหม่ๆ 4 ประการขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นภารกิจสำคัญของรัฐธรรมนูญในปี 60 ประเด็นแรกก็คือสร้างความชอบธรรมให้กับการรัฐประหาร นะแล้วให้ คณะรัฐประหารเหล่านี้บริหารประเทศได้ต่อเนื่องนะฮะมั่นคงยาวนานมีอำนาจเบ็ดเสร็จที่จะเข้าไปจัดการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆได้นะครับก็ไม่ต้องก็ตั้งแต่เปลี่ยนแปลงระบบการเลือกตั้งนะครับในช่วงครั้งแรกนะครับปี 62 แล้ว วางกลไกขององค์กรอิสระวางเรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีทำให้พรรคต่างๆนะฮะ ต้องเป็นพรรครัฐบาลผสมที่มีหลากหลายพรรคที่ไม่มีความมั่นคงนะครับแล้วก็ยังคงให้อำนาจ ประกาศ คำสั่งของคสช.ดำเนินต่อไปได้นะครับก็คือวางกลไกการทำงานนะมียุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีที่รัฐบาลใหม่จะต้องทำตามนี้นะฮะมีกลไกของการตรวจสอบนะฮะ ต้องเป็นไปตามนี้นะฮะอันนั้นข้อที่1นะครับข้อที่2ก็คือรัฐธรรมนูญฉบับปราบเนี่ยบอกว่าเป็นฉบับปราบโกงปฏิรูปประเทศไทยนะฮะแต่ในทางตรงข้ามเมื่อใช้ไปปราบฝ่ายตรงข้ามหมดสิ้นเลยฮะ นะทั้งฝ่ายการเมืองทั้งภาคประชาชนด้วยนะครับประชาชนที่ผลกระทบมากๆเนี่ยมันก็เป็นผลมาจากความขัดแย้งเสื้อเหลืองเสื้อแดงกปปสนปช แล้วฝ่ายตรงข้ามที่เป็นพวกแข็งขืน ต้องการการเปลี่ยนแปลงแล้วต้องการ ก้าวไปสู่วิธีคิดอีกแบบหนึ่งเนี่ยนะก็ถูกกำกับควบคุมจำกัดนะครับแล้วก็สร้างผลกระทบกระเทือนจากการรัฐประหารจากรัฐธรรมนูญจากมาตรการประกาศคำสั่งของรัฐที่ผ่านมาซึ่งอันเนี้ยเราเห็นได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังคงมีผลบังคับใช้อยู่ต่อไปนะฮะในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพราะฉะนั้นฉบับปราบโกงปฏิรูปประเทศไทยก็คือปรับเปลี่ยนนะฮะให้ ฝ่ายตรงข้ามหมดกำลังลงนะครับ ประการที่3ก็คือกำกับควบคุมประชาชนที่เห็นต่างทางการเมืองในฐานะที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐนะครับอันนี้ก็เห็นชัดอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะถูกดำเนินคดีนะฮะตอนนี้ชาวบ้านถูกดำเนินคดีมากมายเลยนะฮะจากการรัฐประหารที่ผ่านมานะครับ112นะครับนิสิตนักศึกษานะครับประชาชนนะครับ ประการที่4อันนี้สำคัญมากจริงๆแล้วต้อง อาจจะหมิ่นเหม่ในการพูดนะฮะแต่ก็อาจจะจำเป็น ที่จะต้องพูดเพื่อที่จะให้เห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันสร้างกลไกโครงสร้างใหม่ให้กับสังคมไทยจริงๆแล้วก็ จะทำให้เกิดความขัดแย้งอีกยืดเยื้อยาวนานถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขทั้งฉบับนะครับ ก็คือสร้างพระราชอำนาจขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้จริงๆแล้วเป็นวิทยานิพนธ์ของนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ฉบับหนึ่งนะครับก็คือปี 60 เนี่ยนะครับมีการนะฮะให้การบริหารงานนะฮะในราชการส่วนพระองค์เนี่ยนะครับเป็นไปตามพระราชอัธยาศัยซึ่งการบริหารงานอันนี้นะครับรวมทั้งการแต่งตั้งข้าราชการให้พ้นจากตำแหน่งการจัดระเบียบราชการการบริหารงานบุคคล รวมถึงระบบงบประมาณที่ใช้ช่องทางงบประมาณปกติแต่มีพระราชอัธยาศัยที่จะจัดการงบประมาณเหล่านั้นได้นะครับนี่คือเปิดอำนาจขึ้นมาใหม่ของให้กับสถาบันนะครับ อันนี้แหละที่นำไปสู่ การเคลื่อนไหวปี 63 64 ที่ต่อเนื่องยาวนานนำไปสู่ประเด็นเรื่องการปฏิรูปสถาบันใช่ไหมครับซึ่งเราก็อาจจะบอกว่าเราไม่อยากจะคุยถึงมันแต่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่านี่คือต้นตอและปัญหาความขัดแย้งที่มันจะยืดเยื้อยาวนานถ้า การวางสิ่งที่เรียกว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้นนี้ต่อเนื่องต่อไปนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นคนที่มีความแตกต่างทางความคิดและไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่มันดำรงอยู่แบบนี้นะแล้วคนเหล่านี้ไม่ใช่เป็นคนที่ อยู่มานะเนาะเขาเกิดขึ้นมาเขาเป็นคนยุคใหม่แล้วเขาก็ไม่ได้มีพันธะผูกพันนะอยู่กับอดีตแบบเดิมนะถ้าจะบอกว่าไม่ทำให้มันจบที่รุ่นเราในวันนี้นะครับให้คนรุ่นใหม่มาทำเนี่ยนะมันจะแย่ยิ่งกว่านี้นะครับหมายความว่าอำนาจเดิมมันจะไม่ดำรงอยู่อย่างที่เข้าใจกันแล้วหวงไว้แบบนี้อีกต่อไปเพราะฉะนั้นผมก็เลยเชิญชวนว่าทำซะวันนี้เถอะครับนะฮะ แล้วก็ทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะเพื่อให้กับทุกคนได้สร้างกติกาใหม่ร่วมกันในยุคที่มันเปลี่ยนผ่านนะที่สำคัญนะครับ เมื่อกี้บอกว่ามีเป็นนิติ อะไรนะ นิติสงคราม ผมอยากไปบอกว่า มันไม่ใช่แค่นิติสงครามผมถ้าจะบอกว่าเป็นอะไรเนี่ยผมคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็น ยุทธหัตถี ยุทธหัตถีที่ แต่งกองทัพไปปราบนะ ไปปราบหัวเมืองเทศราชต่างๆที่เอาใจออกห่าง แล้วบอกว่ามีมวลมหาประชาชนเป็นทัพหน้า มีทหาร แต่งทัพเป็นทัพหลวง แล้วก็มีกฎหมายนะฮะกลไกทางกฎหมายทางรัฐธรรมนูญนะฮะเป็นทัพหลัง เพื่อที่จะให้สงครามครั้งนี้มันชนะแต่ว่าสงครามนี้มันเป็น สงครามที่มันสร้างปัญหาที่ตามมายืดเยื้อยาวนานถ้าบอกว่าจะทำยังไงเนี่ยผมไม่เห็นว่าจะ ผมไม่คิดว่าคือแก้ได้นะฮะหลายคนบอกว่าแก้ได้คุยจากหลายฝ่ายแล้ว แต่ห้ามไปแตะหมวด1หมวด2นะฮะซึ่งหมวด1หมวด2นี่แหละ <laughs> ที่มันสร้างโครงสร้างรูปแบบใหม่ ที่ดำเนินอยู่และขัดแย้งยืดเยื้อมาอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ถ้าไม่แตะก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปนะฮะก็เหมือนกับว่าถ้าไม่แตะวันนี้วันหน้ามันก็ต้องแตะนะฮะจะทำตอนนี้ซะ หรือจะรอให้คราวหน้าที่คนรุ่นใหม่เข้ามาทำรัฐธรรมนูญของเขา ซึ่งมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เป็นประโยคห้อยท้ายไปซะใช่ไหมครับ ถามว่าจะทำยังไง เท่าที่คิดได้นะ <laughs> ก็คือว่า ทำเรื่องนี้ให้มันเห็นว่ามันคือปัญหาจริงๆนะครับมาคุยกันซะว่าจะวางข้อตกลงยังไงกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะฮะรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะฮะในระบบกลไกที่เราต้องการให้ประเทศเนี่ยดำรงอยู่บอกว่าระบอบ ของเราเนี่ยมันจะไปทางไหนนะฮะขอบเขตที่บอกว่ามีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเนี่ยขอบเขตขนาดไหนนะฮะคือวันนี้มันกำกวมมากแล้วมันก็ขยายออกไปเกินกว่าจะเป็นประชาธิปไตยแล้วนะครับ แล้วนะฮะสร้าง สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ตระหนักร่วมกันที่จะมามอง ประโยชน์ของประเทศชาติทิศทางที่จะไปร่วมกันในอนาคตในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะผมคิดว่าควรจะมี คณะ กรรมการขึ้นมาทำหน้าที่อันนี้เพื่อที่จะอันที่หนึ่งให้สังคม concern กับปัญหาเหล่านี้อันที่สองคือว่าหาแนวทาง ที่มันจะไปสู่การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมานะครับ อาจจะบอกว่าเป็นคณะพัฒนา ประชาธิปไตยในยุคที่สองนะครับเพราะเดิมปี 40 มีคณะกรรมการปพปใช่ไหมครับพัฒนาประชาธิปไตยจะให้เป็นคณะกรรมการพัฒนาประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขก็ได้นะครับถ้ากลัวจะหายไปก็ใส่เข้าไปนะครับ คณะทำงานเสนอแนวทางแล้วทำให้สังคมตระหนักรับรู้ร่วมกันแล้วหาทางและเสนอทางออกให้กับรัฐธรรมนูญที่จะยกร่างขึ้นใหม่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับแนวทางเหล่านี้เนี่ยนะครับกับการที่จะให้มีสสรหรือผู้ที่จะมาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็ไปทำประชามติ ถามความเห็นซะ แล้วหลังจากนั้นก็ตั้งสสร นะฮะ ซึ่งก็สสรก็จะมีแนวทางนะครับมีแนวทางแล้วก็มีความเห็นของประชาชนที่ไปทำประชามติแล้วในการยกร่างขึ้นมา ผมไม่แน่ใจว่าทำยังไงผลการประชามติมันจึงจะมีผลผูกมัด ต่อ องค์กรของรัฐทุกๆองค์กรได้นะครับ เพื่ออันนี้ก็จะน่าจะเป็นทางออกนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้รัฐธรรมนูญที่มันจะแก้ปัญหานะครับก็สรุปว่าทำช่วงวันนี้นะครับอย่าปล่อยให้คนรุ่นใหม่เขาขึ้นมาทำหลังจากที่เราไม่มีชีวิตอยู่แล้วครับ
ขอบคุณ แต่ว่าถามเพื่อทวนความเข้าใจนิดนึงครับอาจารย์ก็คือหมายว่าจริงๆเนี่ยมันควรจะเป็นภารกิจของรัฐบาลหรือรัฐสภาชุดใหม่ที่จะต้องมีเหมือนคณะเปลี่ยนผ่านเป็นหัวหมูทะลวงฟันไปก่อนเพื่อเดินหน้าไปสู่ประชามติแล้วค่อยคิดเรื่องสสรอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับเราก็ลุ้นอยู่นะเพราะฝ่ายประชาธิปไตยเข้ามาในคราวนี้ใช่ไหมผมว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้วที่จะต้องทำนะฮะถ้าเกิดเราปล่อยไปนะผมไม่แน่ใจนะฮะ
ครับ ครับโอเคครับขอบคุณอาจารย์สามชายครับมาที่พี่บีครับ จริงๆพี่บีก็พูดไประดับหนึ่งแล้วล่ะครับแต่ว่าอาจจะพูดถึงความหวังความคาดหวังต่อรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือเส้นทางที่เราอยากจะเห็นว่าจะทำยังไงให้มันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนจริงๆครับ
ค่ะก็จริงๆทุกคนก็พูดตรงกันเนาะว่ามันต้องทำยังไงกระบวนการนะคะให้มัน เกิดการมีส่วนร่วมใช่ค่ะต้องมันไม่ใช่แค่กระบวนการมีส่วนร่วมแบบเดิมที่มันเคยทำเนาะ
ครับ
มันกว้างขวางที่สุดแล้วก็ ให้คนทุกกลุ่มทุกส่วนนะคะได้เข้ามา มีบทบาท